คราวนี้ต่อมาอันที่มันมาเปรียบเทียบกันคือเรื่องของร้านค้าออกค่าขนส่งให้กับลูกค้าเองผมว่าบางร้านยังทำอยู่แต่ว่าน้อยลงแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วโดนบังคับให้เข้าตัว แคมเปญด้วยนะครับก็เลยต้องกดเข้าร่วมคราวนี้มาดูเรื่องของฟรีค่าจัดส่งก่อน การตั้งค่าฟรีค่าจัดส่งคือร้านค้าออกค่าส่งให้กับลูกค้า 100% นะครับอันนี้เนี่ย ให้มาตั้งตรงนี้นะให้มาตั้งตรงนี้ที่โปรโมชั่นนะครับแล้วเลือกไปที่ฟรีค่าจัดส่งนะครับคราวนี้ตัวฟรีค่าจัดส่งอ่ะบอกนิดนึงว่า แต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากัน นะครับแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันจากตารางเนี้ยเราสามารถเข้าไปหาตารางนี้มาดูได้นะครับไปที่ศูนย์ช่วยเหลือแล้วกดพิมพ์ข้อความไปเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าค่าส่ง ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาอัปเดตนะครับ15มิถุนายน 2567นะครับก็จะเริ่มต้นไม่เกิน 0.49 กิโลนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ29 บาท นะครับในพื้นที่เดียวกัน29 บาทแล้วก็กรุงเทพไปต่างจังหวัด38 บาทต่างจังหวัด มากรุงเทพนะครับเห็นไหมต่างจังหวัดมากรุงเทพ45 บาทต่างจังหวัด45 บาท นะครับนี่คือตัวอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นราคานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนตัวหนึ่งกรณีที่คุณจะทำการนะครับ ตั้งค่าขนส่งนะครับตั้งค่าจัดส่งฟรีด้วยตัวเองเนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองนะผมทำตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะครับขออนุญาตแชร์หน้าจอไปที่ ปึ๊บSeller Center นะครับให้เข้ามาทำที่ Seller Center ถ้าทำในคอมได้จะดีมากเสร็จแล้วไปที่นะครับศูนย์การทำการตลาดแล้วก็ไปที่โปรโมชั่น อันนี้เรากำลังจะตั้งนะครับร้านค้าส่งฟรีด้วยตัวเองนะครับคราวนี้ต่อมานะครับให้ไปที่ฟรีค่าจัดส่งตรงนี้นะครับ การตั้งฟรีค่าจัดส่งตรงนี้นะครับผมอธิบายนิดนึง นะครับผมอธิบายนิดนึง ถ้าร้านค้าจะเข้าร่วมพรีเมียมโปรแกรม นะครับหรือ นะครับไม่ออกค่าส่งให้กับลูกค้าเลยไม่ต้องมาตั้งอะไรเลยนะเฉยๆไปอยู่เฉยๆไม่ต้องตั้งอะไรเลย นะครับไม่ต้องเข้ามาทำอะไรเลยนะเพราะคุณเข้ามาสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมเสียเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยไม่เข้าร่วมพรีเมียมแพ็กเกจนะครับพรีเมียมโปรแกรมพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วร้านจะเป็นคนออกเข้าส่งเอง 100% นะครับไม่เข้าร่วมแคมเปญอะไรเลย อยากออกเข้าส่งเองก็มาตั้งที่ตรงนี้โดยวิธีการตั้งนะครับกดสร้างนะครับปุ๊บ1ครั้งนะครับร้านฟรีค่าจัดส่ง นะครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เขาจะให้เราตั้งคือชื่อโปรโมชั่นก็ง่ายเลยร้านฟรีค่าจัดส่ง 100% ตั้งไปเองเลย นะครับ แล้วก็เลือกนะครับระยะยาวหรือเฉพาะช่วงเวลาก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนที่ออกค่าส่งให้ลูกค้าเลยเขาจะตั้งระยะยาวต่อมานะครับก็ไปเลือกสนับสนุนฟรีค่าจัดส่งนะครับไม่จำกัดงบประมาณนะครับถ้าเราเลือกจำกัดงบประมาณคือว่าเราสมมติว่าเราออกค่าส่งให้ลูกค้าเนี่ย 1,000 บาทถ้าค่าส่งมาถูกตัดไปครบพัน ตัวนะครับตัวของแคมเปญเนี้ยนะครับหรือโปรโมชั่นเนี้ยก็จะใช้ไม่ได้ นะครับประเภทส่วนลดก็คือออกค่าส่งให้ทั้งหมดหรือออกแค่บางส่วน ก็สามารถเลือกได้นะครับเงื่อนไขนะส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นไม่มีเงื่อนไขมันแต่เขาก็สามารถให้ร้านเนี่ยเลือกได้เลยว่าลูกค้าสั่งซื้อ นะครับกี่บาทถึงกี่บาทถึงจะฟรีค่าจัดส่งให้หรือว่านะครับอันนี้นะครับสั่งซื้อกี่บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งให้หรือสั่งซื้อกี่ชิ้นถึงจะฟรีค่าจัดส่งให้ หรือว่าสั่งซื้อกี่ชิ้นออกค่าขนส่งให้บางส่วนก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับแต่ปกติเนี่ยเวลาผมตั้งค่าจัดส่ง 100% เนี่ยผมจะเลือกไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับไม่งงนะครับไม่ยากด้วยต่อมาครับตรงนี้โปรโมชั่นที่สามารถใช้ได้ทั้งร้านหรือ สินค้าบางตัว นั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าสินค้าแต่ละรายการในร้านเนี่ย คุณจะออกค่าขนส่งให้ลูกค้าเนี่ยบางส่วน นะครับบางสินค้าก็ต้องตั้งอันนึง นะครับ บางสินค้าออกแค่บางส่วนหรือออก 100% ก็ต้องตั้งอีกโปรโมชั่นหนึ่งมันจะงง <laughs> ว่าคุณต้องมานั่งเขียนแล้วว่าแบบแรกนะครับโปรโมชั่นแรกเฉพาะสินค้าตัวนี้ออกค่าส่งบางส่วนไหมแบบนี้ต้องซื้อถึงกี่ชิ้นถึงจะออกให้อะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกเป็นสนับสนุนค่าจัดส่งทั้งหมดไม่มีเงื่อนไขนะครับแล้วก็ใช้ได้กับสินค้าทั้งร้านรูปแบบการจัดส่งรูปแบบการจัดส่งเนี่ยก็จะมี standard ก็คือส่งปกติทั่วไป Kerry Flash นะครับ Lex แบบนี้นะครับ มีอย่างอื่นอีกไหม ผมไม่รู้ว่าใครใช้แล้วเพราะผมใช้ Lex กับ Flash อยู่นะครับ Economy คือไปรษณีย์ไทย Express ก็คือฝากคลัง Lazada ส่งด่วน นะครับร้านค้าจะส่งเองนะครับก็คือขอจะส่งด้วยร้านค้าเองอันนี้ก็จะมีไม่เยอะนะครับก็เลือกไปส่วนใหญ่ก็ผมจะเป็น Standard นะครับภูมิภาคก็จะมีทุกภูมิภาคคือ all เลยทั่วประเทศนะครับหรือเฉพาะบางภูมิภาคก็เลือกอีกเช่น เราจะออกค่าขนส่งให้เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เราไม่ออกเพราะค่าส่งมันแพงหรือจะออกให้บางส่วนก็ต้องไปตั้งอีกหนึ่งโปรโมชั่นซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าคุณจะออกให้เฉพาะ BKK ก็ติ๊กไป BKK อย่างเดียวนะครับ BKK ออกค่าส่งให้ 100% แล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับก็คือตั้งตรงนี้แหละอีกโปรโมชั่นหนึ่งสำหรับร้านค้าต่างลูกค้าต่างจังหวัดออกให้แค่40 บาทอะไรเงี้ยจากบางส่วนที่มันเราออกให้เต็มจากร้านค้าจากลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็เลือกได้นะครับหรือว่าโอเคไม่เป็นไรเอาหมดเลยออกให้หมดอยู่แล้วนะครับก็กดติ๊กให้หมดเลยแล้วกดยืนยัน นะครับเท่านี้เองนะครับกดยืนยันนะครับปุ๊บหนึ่งครั้งโปรโมชั่นก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ นะครับขึ้นตรงนี้คือนะครับระยะยาวทางร้านค้าเฉพาะบางภูมิงบประมาณไม่จำกัดนะครับซึ่งอันเนี้ยพอตั้งมาแล้วต้องระวังถ้าเกิดผมเข้าร่วมพรีเมียมแพ็กเกจปั๊บลูกค้า นะครับดูเฮ้ยร้านนี้ส่งฟรี เขาสั่งซื้อเราเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เราจ่ายค่าขนส่งแล้วเราต้องโดนเก็บค่าธรรมเนียมจาก Lazada เพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกดปิดการใช้งานนะครับเพราะผมเข้าร่วม Premium Package ไปแล้วไม่อยากเสียซ้ำซ้อน นะครับอ่ะอันนี้คือตัวตั้งส่งฟรีด้วยร้านค้าเองนะครับอ่ะลองไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ